แอดมินสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยค่ะ เป็นแนวทางฮานอยสามรอบนะคะ มีพิเศษปกติกับ วี ไอ พี ค่ะงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เรามาดูย้อนหลังกันก่อนเนาะ แนวทางย้อนหลังนะคะ แนวทางย้อนหลังวันที่ สามสิบ นะคะ แอดมินฟันห้านั้นมาตัวรองนะคะ ฟันห้านั้นมาแค่หลักร้อยรอบเอ่อพิเศษไปเนาะ แต่ว่า สี่นั้นมาที่ รอบปกติเด้งบนล่างนะคะ แปดสี่ กับ สี่เก้า เอ่อสำหรับเลขชุด แอดมินให้ สี่หก กับหัวเนาะ ให้ สี่เจ็ด มา แปดสี่ ขออภัยด้วยนะคะสำหรับเลขชุดวันนี้ สำหรับเลขชุดของฮานอยมาแค่คู่โต๊ดคือ ห้าแปด เนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาแค่เด่นวิ่งรูด ของสมาชิกก็กลับหัวเหมือนกันนะคะ เมื่อวานให้ศูนย์เก้า เอ้ย ให้ศูนย์ เอ่อ ศูนย์หกมาศูนย์เก้านะคะ แอดมินก็ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกที่โอนเงินร่วมทำบุญกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ขอให้ท่านนั้นมีโภคทรัพย์เพิ่มพูน ไม่ขาดสายจ้า แล้วก็ท่านใดได้ทำบุญ แอดมินก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สำหรับ ทุกๆท่านเนาะ วันออกพรรษาแล้วนะคะ โอเค มาต่อกันที่เด่นรูดวิ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด กันเลยเนาะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดวันนี้ให้ แปดรองเจ็ดนะคะ เด่นแปด รองเจ็ด แล้วก็ ชุดเด่นชุดกัน ชุดเด่นมีห้าศูนย์ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดมินเขียนชุดเด่นก่อนเนาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่หนึ่ง สี่สอง สักครู่นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าสี่ อ่า นี่คือแนวทางชุดเด่นเนาะ แล้วก็ชุดกัน ชุดกัน ชุดกันมี สี่ศูนย์ ห้า สาม สี่สาม สี่สี่ แล้วก็ ห้า ห้า นะคะ สำหรับแนวทาง วันนี้จะมาเบิ้ลไหมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแอดมินดูให้ก่อนนะคะ แนวทาง ตัวเลขชนกันหลายสูตรนะคะ ตัวเลข ซ้ำๆกันหลายสูตรเนาะ ถ้าท่านใดติดเบิ้ลชอบเบิ้ลติดไว้ได้นะคะ ติดเบิ้ล ส่วนตัวแอดมินชอบ เจ็ดเจ็ดห้าห้าหกหกเนาะ เจ็ดเจ็ดห้าห้าหกหกสำหรับเลขเบิ้ลนะคะ ก็ขอให้โชคดีกับแนวทางค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ